คำคล้องจองค่ะ คำคล้องจอง คือคำที่มีสระเดียวกัน หรือคำที่มีสระและตัวสะกดในมาตราเดียวกัน คำคล้องจองที่มีสระเดียวกัน ตา ปลา เป็นคำคล้องจองเพราะออกเสียงสระอาเหมือนกัน ไป ไหน เป็นคำคล้องจองเพราะออกเสียงสระไอเหมือนกัน แพะ แกะ เป็นคำคล้องจองเพราะออกเสียงสระแอะเหมือนกัน แมว แนว เป็นคำคล้องจองเพราะออกเสียงสระแอและใช้วอเป็นตัวสะกดเหมือนกัน รอด ปอด เป็นคำคล้องจองเพราะออกเสียงสระอและใช้ตัวดอเป็นตัวสะกดเหมือนกัน ยาง ฟาง เป็นคำคล้องจองเพราะออกเสียงสระอาและใช้ตัวงอเป็นตัวสะกดเหมือนกัน คำคล้องจองสองพยางค์ ใจ ดี มี ตา ดีกับมีเป็นคำคล้องจอง เพราะใช้สระอีเหมือนกัน ฟ้า ร้อง ท้อง นา ร้องกับท้องเป็นคำคล้องจอง เพราะใช้สระอและงอเป็นตัวสะกดเหมือนกัน ช้าง น้อย สอย ดาว น้อยกับสอย เป็นคำคล้องจอง เพราะใช้สระอและยอเป็นตัวสะกดเหมือนกัน